สวัสดีครับ ไปดูศึก football โคปาอเมริกาวันก่อนหน้านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีมชาติอาร์เจนตินาของลีโอเนล messi ครับ เสมอกับเอกวาดอร์ไป1-1นะครับ ในเวลาปกติ แล้วปรากฏว่าดวลลูกจุดโทษกันเลยนะครับ จบ 90 นาทีนี่ไม่มีต่อเวลาพิเศษนะครับ ในศึก football โคปาครับดวลลูกจุดโทษเลยครับไม่ต้องเสียเวลา แล้วปรากฏว่าทีมชาติอาร์เจนตินานี่เฉือนเอาชนะไปได้นะครับ4-2 คนแรกของทีมชาติอาร์เจนตินาคือลีโอเนล messi ครับยิงแบบกะว่าเหนือชั้นเลยนะครับยิงแบบเปนันก้านะครับปรากฏว่าบอลนี่ไปเช็ดคานแล้วก็เด้งออกไปโอ้ใจหายวาบเลยสำหรับทางด้านลีโอเนล messi นะครับกับพลพรรคของทางด้านทีมชาติอาร์เจนตินาแต่ว่าทีมชาติอาร์เจนครับพวกเขามีผู้รักษาประตูที่ชื่อว่าเอมิเลียโน มาร์ติเนสสุดยอดของผู้รักษาประตูจริงๆคือเอาตรงๆนะครับถ้าหากไม่มีมาร์ติเนสนี่ลีโอเนล messi อาจจะยังไม่เคยมีโอกาสที่จะสัมผัสถ้วยแชมป์โลกด้วยอันนี้ไม่ได้พูดเลยความจริงนะครับเพราะว่ามาร์ติเนสนี่ช่วยเซฟชีวิตของอาร์เจนตินาไว้หลายต่อหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถิติในการเซฟลูกโทษที่จุดโทษครับ เห็นมาแล้วนะครับหลากหลายเกมที่ผ่านมาครับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆมาร์ติเนสนี่เรียกว่าเป็นคนดึงอาร์เจนตินานี่ขึ้นมาจากหลุมแล้วเกมนี้ก็สามารถที่จะเซฟลูกจุดโทษได้อีกครับเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมมากๆโดยส่วนตัวนี่คือไม่ได้ชอบเขาเลยนะครับในเรื่องของการแสดงออกเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของฝีไม้ลายมือนี่ต้องยกให้เขาจริงๆเลยครับ การเซฟลูกจุดโทษนี่คือปกติมาร์ติเนสนี่ก็เป็นผู้รักษาประตูที่ตัวใหญ่อยู่แล้วครับแต่ว่าพอมายิงลูกจุดโทษเนี่ยเขาพยายามที่ทำให้ตัวเองนี่ตัวใหญ่เพิ่มขึ้นอีกมันก็เป็นการกดดันนะครับผู้เล่นฝั่งตรงกันข้ามครับโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้คือต้องยิงให้มันดีจริงๆอ่ะนะครับไม่งั้นอย่างนั้นนี่ไม่มีทางครับคือถ้าหากทางด้านมาร์ติเนสพุ่งถูกทางนี่ยังไงก็เซฟเอาไว้ได้มันก็เลยเป็นการกดดันนะครับผู้เล่นฝั่งตรงกันข้าม ทีมชาติอาร์เจนตินารอดตัวอย่างหวุดหวิด messi ไม่มีข้อแก้ตัวนะครับก็มีคนไปถามนะครับเขาบอกเขาก็รู้สึกโกรธเหมือนกันอ่ะไม่พอใจเหมือนกันที่ยิงไม่เข้าครับแต่ว่าไอ้บอกว่าเขาไม่ฟิตไม่สมบูรณ์นี่ไม่ใช่ครับผู้จัดการทีมอย่างทางด้านสโกลานี่เนี่ยเขาก็ออกบอกนะครับว่า ผมถาม messi แล้วนะครับในช่วงท้ายๆเกมว่าไหวไหม messi บอกไหวครับไม่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดทั้งสิ้นก่อนหน้านี้ messi มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับนี่เพิ่งจะกลับมาฟิตสมบูรณ์ดีครับ เกมนี้อาร์เจนตินานี่ได้ประตูออกนำไปก่อนจากทางด้านลิซานโดมาร์ติเนสนะครับนักเตะกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่ทีมชาติเอกวาดอร์นี่จะมาตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาหลังระหว่างทางนี่เอกวาดอร์มีโอกาสยิงลูกจุดโทษด้วยนะครับแต่ว่ายิงไม่เข้า ในทัวร์นาเมนต์นี้นี่ messi ยังไม่ top form เลยนะครับตั้งแต่ลงเล่นมานี่นะครับเพิ่งจะทำได้แค่1แอสซิสต์เท่านั้นเองแล้วก็พลาดไป1จุดโทษครับ แล้วทางด้านทีมชาติเอกวาดอร์นี่ก็มีการประกาศปลดโค้ชแล้วนะครับ ก็คือทางด้านเฟลิกซ์ซานเชสครับ พาทีมแพ้ให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาแชมป์ football โลกนะครับ แล้วก็แพ้ในการดวลลูกโทษที่จุดโทษ แต่ว่าเอกวาดอร์ไม่พอใจครับ จัดการปลดโค้ชซะเลยโหถ้าเป็นทีมอื่นๆนี่ก็คงมองว่าเฮ้ยผลงานดีนะครับ สามารถที่จะต่อกรกับทางด้านทีมชาติอาร์เจนตินาได้ แต่ปรากฏว่าโอ้ไม่ครับ เรียบร้อยครับ ทางด้าน football ยูโรนะครับแหมก็2คู่ที่อาจารย์เชียร์ดีปิวทั้งคู่เลย เริ่มจากคู่ของทางด้านทีมชาติเยอรมันครับก็นึกว่าโกงความตายกลับมาแล้วซะอีก แต่สุดท้ายแล้วเจอทางด้านสเปนดราม่าเหนือดราม่าครับ เกมนี้นี่ทางด้านทีมชาติสเปนออกนำไปก่อนนะครับจากทางด้านแดนนี่ออโมครับนาทีที่ 52 ออโมนี่ต้องบอกนะครับว่าเกมนี้แจ้งเกิดเต็มตัวเลยนะครับเพราะว่าปัญหาอาการบาดเจ็บของเปดรี้กลายเป็นว่าพอเปดรี้ออกเนี่ย มีอาการบาดเจ็บโดนโทนี่โครสเสียบตั้งแต่ต้นเกมนะครับต้องโดนเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 8 แล้วก็เป็นทางด้านออโมนี่ได้มีโอกาสลงมาเล่นแทน เกมนี้โอ้โหยิง1แล้วก็จ่าย1ครับสำหรับทางด้านแดนนี่ออโม นั่งคิดอยู่เหมือนกันบอกโอ้โหถ้าโทนี่โครสไม่ไปเหยียบ ไปเสียบใส่ทางด้านเปดรี้นี่ป่านนี้ สถานการณ์มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแหมคือไม่มีตัวพลิกเกมอย่างออโมลงมานี่เยอรมันอาจจะได้เปรียบก็ได้แต่ว่าอย่างว่านะครับ football นี่มันไม่มีอะไรที่สามารถจะไปคาดการอะไรได้ครับครึ่งแรกนี่ก็คือยัง 0-0 เยอรมันก็คือค่อนข้างจะแปลกทีเดียวนะคือเห็นทางด้านนาเกสมันจัด11ตัวจริงบอกเฮ้ย ตรงกลาง3คนนี่เอานักเตะอาวุโสลงหมดเลยอ่ะกุนโดกันโทนี่โคสแล้วก็เอมเรชานมันจะไหวเหรอมันจะสู้สเปนได้เหรอมันไม่ไหวนะครับแล้วก็ช่วงครึ่งเวลาแรกนี่คือเยอรมันก็คือพยายามเน้นต่อบอลนะครับตามสเต็ปของเยอรมันสเปนนี่ก็อาศัยจังหวะฉาบฉวยครับครึ่งหลังนี่สเปนได้ประตูจังหวะได้ประตูนี่ต้องบอกนะครับว่ายาเมาคือเลี้ยงจี้จี้จี้แล้วก็ทางด้านดาวิดรวมนี่ไม่กล้าเข้าบอลจริงๆแล้วในรอบแบ่งกลุ่มนี่ก็เป็นสไตล์นี้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับยาเมาก็จี้จี้จี้อย่างเงี้ยแล้วก็จ่ายเข้าไปให้ทางด้านแดนนี่คาบาคาวยิงเข้ารอบนี้ครับเป็นแดนนี่อาโมโอ้โหวิ่งมาแต่ไกลเลยอะตั้งแต่โอ้โหเกือบกลางสนามอะชูมือมาเลยปรากฏว่านักเตะเยอรมันไม่มีใครสนใจออลโม่เลยนะครับ ทางด้านยามาลก็คือจ่ายเข้าไปตรงจุดนัดพบครับบริเวณในกรอบเขตโทษนิดๆครับแล้วก็อัลโมยิงเข้าไป ออกนำไปก่อน1-0หลังจากนั้นเยอรมันก็ตั้งหน้าตั้งตาบุกครับแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอจากทางด้านฟลอเรนเวิร์สนะครับนาทีที่89เกือบไปเหมือนกัน ครบ90นาทีอ่ะก็เสมอกันไป1-1นะครับทีนี้ดูในช่วงต่อเวลาพิเศษอ้อ ไอตอนที่อยู่90นาทีเนี่ยไอเจ้าไคฮาวเวิร์ดโอ้โหมีจังหวะเน่งๆเลยอะแต่ยิงไม่เข้าอะอะไรกันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ลูกที่พยายามชิปเหนือชั้นให้มันข้ามหัวทางด้านอูไนซิมองนี่จ่ายบอลพลาดแล้วปรากฏว่าทางด้านไคฮาวเวิร์ดไม่สามารถจะลงโทษได้ครับชิปบอลแบบโรยๆแต่ว่าบอลมันโอ้โห ข้ามหลังประตูไปเฉยเลยแบบโอ้จริงๆถ้านิ่งกว่านั้นนี่จังหวะนั้นมันก็ควรจะเป็นประตูแล้วอ่ะ ทีนี้พอจบ90นาทีมองด้วยสายตานี่ต้องบอกครับว่าทีมชาติเยอรมันนี่เหนือกว่าหน่อยๆอ่ะนะเพราะว่าสเปนนี่ถอดพวกตัวจี๊ดตัวจาร์ดออกหมดแล้วครับทางด้านยามาลนิโก้วิลเลียมอย่างเงี้ยครับโมราต้าอย่างเงี้ยออกไปหมดแล้วอ่ะก็บอกเยอรมันน่าที่จะ ฉกฉวยโอกาสนี้นะแต่ปรากฏว่าเหมือนเดิมครับเยอรมันก็คือถอยมาตั้งรับแล้วก็ให้สเปนครับมีโอกาสที่จะลำเลียงบอลขึ้นมาแต่ว่าเยอรมันนี่ก็คืออาศัยจังหวะสวนกลับนะครับจังหวะจ่ายบอลตามช่องครับแล้วก็พยายามที่จะครอสเข้ามา เกมนี้ทางด้านฟูลครุกนี่คือแหมไม่มีดวงจริงนะครับปกติลงมาเป็นตัวสำรองนี่มักจะยิงประตูได้แต่เกมนี้มี 2-3 จังหวะทำไม่ได้ครับยิงชนเสาบ้างละนะครับแล้วก็จังหวะโหม่ง2ครั้งนี่เรียกว่าน่าจะเป็นประตูจริงๆจังหวะหนึ่งก็ทางด้านซิมองนี่เซฟอีกจังหวะหนึ่งก็ซิมองขาตายไปแล้วอะแต่ว่าลูกมันเบียดเสาออกไปอะ แล้วสเปนครับมาได้ประตูชัยจากการจ่ายของแดนี่อัลโมครับเป็นอีกหนึ่งตัวสำรองนะครับก็คือทางด้านเมริโนโขกเข้าไป จังหวะโขกนี่ทั้งบิดตัวบิดหัวนะครับเห็นลูกนั้นนี่แหมนึกว่าลิซ่า มาทำ MV ซะอีกครับ กลายเป็นประตูชัยครับเยอรมันโหเจอนาทีที่119ดีจบเลยอะ กลับมาแล้วแต่ว่ากลับมาได้ไม่สุดครับสุดท้ายก็ทางด้านสเปนครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แต่ว่ามันมีจังหวะที่ทางด้านเยอรมันนี่ควรที่จะ เป็นลูกจุดโทษ 100% เลยอะนะครับมูเซล่ายิงคูเคเรย่าครับกางแขนเห็นเลยอะ คือก่อนหน้านี้นี่บางคนบอกว่าทีมชาติเยอรมันนี่คือเป็นเจ้าภาพนะครับได้เปรียบกรรมการตัดสินเอ็นเอียงแต่ดูลูกนี้นี่คือ โอ้โหกรรมการบอกอะไรครับบอกว่าคูคูเรย่าแขนแนบลำตัวมันแนบลำตัวที่ไหนกรรมการแอนโทนีเทเลอร์นะครับหรือว่าคือคุ้นเคยกับคูคูเรย่าที่พรีเมียร์ลีกหรือเปล่าจังหวะนั้นเห็นอยู่ว่าคูคูเรย่านี่แขนนี่กางออกมาแต่ว่ากรรมการไม่ให้ลูกจุดโทษแล้ว VAR ก็ไม่มีอะไรด้วยอ่ะก็เลยเอ้านั่น ถ้าจังหวะนั้นเป็นจุดโทษนี่ก็คือน่าจะจบเลยอ่ะนะครับแต่ว่าเอาก็คงจะพูดอะไรไม่ได้แล้วนะครับก็มันผ่านไปแล้วครับแต่ต้องบอกนะครับว่าเกมนี้นี่ สะบักสะบอมจริงๆครับทั้งคู่เลยนะครับทั้งทางด้านทีมชาติเยอรมันแล้วก็สเปนครับแล้วก็สเปนนี่รอบต่อไปเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสก็อาการหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่านักเตะหลายๆคนนี่ลงเล่นไม่ได้นะครับสะสมใบเหลืองครบแล้วก็อย่างทางด้านแดนนี่คาบาคาวก็ลงไม่ได้ด้วยครับมาโดนเหลืองแดงครับนาทีที่120ทางด้านเยอรมันก็ปิดฉากแล้วนะครับสำหรับทางด้านโทนี่โครสครับขอบคุณมากครับโทนี่โครสสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างครับทั้งกับทางด้านเรอัลมาดริดแล้วก็กับทางด้านทีมชาติเยอรมัน คู่ดึกครับโอ้โหคือคู่ของทางด้านเยอรมันกับสเปนก็จบดึกแล้วนะปรากฏว่าคู่ถัดมาครับทีมชาติโปรตุเกสกับฝรั่งเศส นี่เล่นกันจนกระทั่งถึงต้องดวลลูกจุดโทษครับแต่ว่าเกมนี้ทางด้านเดียโก้คอสตาไม่สามารถจะเซฟทีมชาติโปรตุเกสได้ครับรอบ16ทีมสุดท้ายดีช่วยมาแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้นี่ไม่ไหวครับ คู่นี้คริสเตียโนโรนัลโดก็มีโอกาสที่จะยิงประตูเหมือนกันครับก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าจะทำสถิติได้หรือเปล่าสรุปสุดท้ายแล้ว CR7 ยิงไม่ได้ครับ สุดท้ายแล้วนะครับยูโร 2024 สำหรับทางด้าน CR7 ครับศึก football ยูโรหนสุดท้ายไม่สามารถที่จะสร้างสถิติขึ้นมาได้อีกแล้วเกมนี้ 120 นาทีจบลงด้วยการเสมอกันไป0-0 มีโอกาสด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับโอ้โหเรียกว่าเน่งๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับแต่จังหวะจบสกอร์ดีไม่ใช่ครับ ผู้รักษาประตูทั้ง2ฝั่งดีก็โอ้โหในเวลา 90 นาทีก็เรียกว่าโชว์ super save ต่อ 120 นาทีด้วยนะครับทั้งทางด้านเมยองนะครับทางด้านเดียโก้คอสตาดีงัดฟอร์มเด็ดออกมาด้วยกันทั้งคู่เลย เกมนี้ตอนก่อนที่จะดวลจุดโทษนี่ต้องบอกนะครับว่าเดอชองนี่โอ้โหทำเซอร์ไพรส์ครับถอด mbappe ออกอะแต่ว่าฝั่งของโปรตุเกสครับคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ครบ 120 นาที แล้วก็เป็นคนที่ยิงลูกจุดโทษนะครับเหมือนเดิมครับคนแรกครับสำหรับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดกับทางด้านทีมชาติโปรตุเกสครับ เด่นมากๆเลยก็เป็นเดมเบเล่นะครับพยายามที่จะลากพยายามที่จะเลื้อยครับพยายามที่จะหาช่องในการยิงประตูแต่ก็เหมือนเดิมนะครับสไตล์ของเดมเบเล่หลายๆครั้งนี่ก็คือฝืนจนเกินไปครับจริงๆถ้าจ่ายบอลให้กับเพื่อนในบางจังหวะนี่อาจจะจบในช่วง 120 นาทีก็ได้ เดมเบเล่ดีลงไปเป็นตัวสำรองแทนที่ของทางด้านอองตวนกรีซมันน์ครับ มาร์ติเนสนี่ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับผู้จัดการทีมของทางด้านทีมชาติโปรตุเกสเพราะว่าเขาฝืนที่จะใช้คริสเตียโนโรนัลโดจนครบ 120 นาทีแทนที่จะส่งกอนซาโลรามอสลงหลายคนก็มองนะครับว่าเอ้าแล้วก็คุณก็มีศูนย์หน้าหมายเลข9อย่างกอนซาโลรามอสอยู่อีกหนึ่งคนทำไมคุณไม่ส่งเขาไปล่ะเพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโดนี่ก็คือก็เริ่มที่จะหมดแรงแล้วอะนะครับแต่ว่าทางด้านมาร์ติเนสนี่คงจะเชื่อใจครับว่าโรนัลโดสามารถจะสร้างปาฏิหาริย์ได้แต่สรุปสุดท้ายแล้วไม่สามารถจะสร้างปาฏิหาริย์ได้ครับจบแล้วครับสำหรับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดกับศึก football ยูโรครับ รอบรองชนะเลิศนะครับทีมชาติฝรั่งเศสพบกับทีมชาติสเปนครับ และก็พบกับ Inside Sport ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ